พณท่านนายอาริฟ อัลวี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน กรุงอิสลามบัด ในโอกาสวันปากีสถานของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน ข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพร และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานสืบไป ข้าพเจ้าขอให้ท่านมั่นใจว่าประเทศไทยจะพยายามอย่างเต็มกำลังในการสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมายาวนานระหว่างประเทศของเราทั้งสอง ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานอันมั่นคง แห่งความเข้าใจอันดีและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันให้กระชับแน่นแฟ้นต่อไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินด้วยเครื่องบินพระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้พลตรีจิราวัฒน์จุลากุล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง นายทหารราชองครักษ์กราบบังคมทูลรายงาน นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายเดชวิมลสุมาวงศ์อธิบดีผู้พิพากษาภาคห้า พลตรีสืบสกุลบัวระวงศ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม พลตำรวจโทประจวบวงสุข ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า นาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามกราบบังคมทูลเชิญเสด็จรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังกองพลทหารราบที่เจ็ดทุ่งยั้งทัพอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่โดยตลอดสองข้างทางมีประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ถึงยังกองพลทหารราบที่เจ็ดทุ่งยั้งทัพอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ด ข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีล จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ดประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่เจ็ดและรองประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่เจ็ดเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึก ในการนี้ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายคำจารึกพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นพระบรมรูปทรงสะพายพระแสงดาบด้านพระปฤษฎางค์ทรงม้าศึกประจำพระองค์ตรวจตราที่ตั้งค่ายทหารทัพหลวงณทุ่งยั้งทัพทำด้วยโลหะบรอนซ์สำริดขนาดความกว้าง สองจุดหนึ่ง เมตรยาว ห้าจุดสามห้า เมตรสูง เจ็ดจุดสามห้า เมตรน้ำหนัก สิบ ตันมีนายธวัชชัยศรีสมเพชรเป็นช่างผู้หล่อปั้นจัดสร้างเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมอันหาญกล้าของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงมีความสัมพันธ์กับพื้นที่ตั้งหน่วยที่ได้กำหนดฉายาพื้นที่ตั้งกองบัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ดให้สอดคล้องกับประวัติศาสตร์ว่าทุ่งยั้งทัพและเทิดพระเกียรติรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติอีกทั้งเป็นสถานที่เคารพสักการะของกำลังพลประชาชนทั่วไปตลอดจนเป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อันมีคุณค่ายิ่งต่อไป ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกองพลทหารราบที่เจ็ดทุ่งยั้งทัพอำเภอแม่ริมในครั้งนี้มีราษฎรมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตลอดสองฝั่งถนนที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านทุกคนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสธพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญซึ่งต่างปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงโบกพระหัตถ์และแย้มพระสวนให้แก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จขณะที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่านอย่างช้าๆทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ออกให้บริการด้านสาธารณสุขดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเจลแอลกอฮอล์กับพิมเสนน้ำและให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณียังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่โดยมีข้าราชการและประสบกนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวนโดยประสบกนิกรต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ จากนั้นประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับยังพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ในพิธีบวงสรวงและรำสดุดีท้าวสุรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้ทรงวางพานบายศรีถวายสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี แล้วพระราชทานผ้าสบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี พร้อมพระราชทานผ้าสบายแก่นายอำเภอทั้ง สามสิบสอง อำเภอของจังหวัด เพื่อนำไปเปลี่ยนให้อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีประจำอำเภอโดยอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ณ บริเวณหน้าประตูชุมพล ชาวจังหวัดนครราชสีมาพร้อมใจกันก่อสร้างขึ้น แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจและรำลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างไว้ ทั้งยังเป็นงานฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของท้าวสุรนารีหรือย่าโม ที่ได้รวบรวมคนไทยกอบกู้เมืองนครราชสีมาจากผู้รุกราน จนได้รับชัยชนะเมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นท้าวสุรนารี โอกาสนี้ทอดพระเนตรรำบวงสรวงท้าวสุรนารี โดยสตรีชาวจังหวัดนครราชสีมาประกอบด้วยภริยาข้าราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ส่วนราชการ กลุ่มแม่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน และเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 ในปีนี้ ทางจังหวัดจึงจัดให้มีการรำบวงสรวง เจ็ด วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่งกายด้วยชุดไทยบรมพิมานสีน้ำเงิน คาดสบายทอง ใช้กระบวนท่ารำในรูปแบบนาฏศิลป์ไทยมาตรฐาน พร้อมทั้งนำทำนองเพลงและเนื้อร้อง มาผสมกับดนตรีมโหรีโคราช อันเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นและศิลปะพื้นบ้านแบ่งการแสดงเป็นสี่ช่วงประกอบด้วย กระบวนท่ารำออกด้วยเพลงมอญพิมาย มีจังหวะสนุกสนานเร้าใจ การรำตีบทเพื่อเทิดพระเกียรติ พระบรมเดชานุภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยเพลงลมพัดชายเขา การรำตีบทเพลงทำนองสรพัญญะ เพื่อสดุดีวีรกรรมท้าวสุรนารี และท่ารำประกอบกับท่วงทำนองเพลงพื้นบ้าน แสดงถึงการเฉลิมฉลองอย่างสนุกสนาน ซึ่งถือเป็นมงคลสูงสุดแก่ผู้รำ